อ่าแก แกรู้ป่ะ ก่อนแกจะมาเช่าอ่ะฉันขึ้นมาโคตรบ่อยเลย
ขึ้นมากินเหล้าอะนะ
<laughs> ฉันชอบขึ้นมามองท้องฟ้าตอนดึกๆอ่ะ มันเงียบสงบ ฉันรู้สึกสบายใจอ่ะ รู้สึกว่าบนนี้มันคือ safe zone นะแก เงินดีนะเว้ยแก มาทำด้วยกันเปล่า
ไม่เป็นไร แต่ถ้าให้มาเป็นเพื่อนอะมาได้นะ
<laughs> แก แกไม่มาทำงานแล้วแกจะมาเป็นเพื่อนฉันทำไม
เอ้า ก็เธอเลิกงานดึกนี่ มัน ก็ก็ไม่ดึกหรอกแต่
ทำไมสายตาที่ดีมันมองโม มันเหมือนแบบเดียวกับที่กูมองมันเลยวะ มันจะรู้ไหมว่ากูชอบมันอะ
ไม่เดี๋ยวคือตอนเนี้ยมันจะคาบแรกแล้วดูดิดูค่ะ
ฮะ คาบแรก
เออ
เดี๋ยวแปด
ป้าเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะไว้เจอกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แปดโมงเอาเอาเดี๋ยวลุงผมขอเบอร์เกอร์ไปกินที่โรงเรียนนะครับ
เออไว้เจอกันลูก
เจอกันครับลุง
บ๊ายบายจ้า
เฮ้ย
มาเร็ว
รู้แล้วแล้วทำไมไอ้บอยไม่มารับวะเฮ้ยนี่ก็
จะรู้ไหมเนี่ยว่า
ไอ้บอยมึงก็มาโรงเรียนนี่
ทำไมวะ
เอ้าทำไมมึงไม่มารับกูอ่ะกูมาสายเลยเนี่ย
ก็ มึงไม่บอกเองอะ
เฮ้ยบอย
บอยฉันบอกว่าไง
อ่ะมีเรื่องอะไรกันนะแก
อืมแก
หืม
โมมันได้บอกแกไหมว่าวันนี้จะไม่มาเรียนอ่ะ
หึไม่นะทำไมอ่ะ
เอาก็นี่จะเข้าแล้วแล้วไงฉันเลยสงสัยเนี่ย
อาจจะมาสายก็ได้
แต่ปกติไม่ค่อยสายนะถึงสายก็ไม่สายขนาดนี้เลยอ่ะ
แก
ฮะ
เพื่อนไอ้นี่มันมาเช่าบ้านโมนี่
เออทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นก็ยังไม่มานะ
เออว่ะ อีกแกแก
หืม
เออแกชื่ออะไรนะ
อ่าชื่อบอยน่ะ
เออแล้วเพื่อนที่นั่งข้างๆแกอ่ะ
อ๋อไอ้ดีมเหรอ
แกเป็นไรเปล่าปกติจะร่าเริงนี่
อ๋อ <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยบอกได้นะนี่ก็เพื่อนห้องเดียวกันนะเว้ยสิกันไว้ดิ
<laughs> เออคือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของฉันหรอก คือมันเป็นเรื่องของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกทีอ่ะ
<laughs> อ๋อ
<laughs> อ๋อ
คือเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอ่ะสนิทกับเพื่อนอีกคนใช่ไหม แล้วแบบสนิทกันมากๆเลยอ่ะถึงขั้นตามมาเรียนที่ต่างจังหวัดอ่ะแล้วอยู่ดีๆเพื่อนของเพื่อนสนิทอ่ะ ก็ได้ไปเจอเพื่อนใหม่
โอ๊ยแกพวกฉันรู้นะว่าเป็นเรื่องของแก จะเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนทำไมวะเฮ้ยหงุดหงิด
เรื่องแกกับดิมใช่ไหมอืมไม่เป็นไรหรอกนะเราเล่ามาเถอะ
เออก็นั่นแหละฉันก็แค่ น้อยใจที่ดีมันไปสนิทกับโมอะ
โอ้ยแก ยังไงแกก็สนิทกับดิมสุดขวาปะอีกอย่างไอ้สองคนนั้นก็ยังไม่สนิทกันหรอกแกเพิ่งรู้จักกันเอง
แต่แปลกนะ ก่อนหน้านี้ดีมกับโมมันยังตีกันอยู่เลยนะ
อืมคนชอบกันมันก็เป็นแบบนี้แหละแก
อ๋อ
ฮะ เออว่ะ มันคงไม่ได้ชอบกันหรอกนะ <laughs> เอาน่าแกเอาไปนว่าแกอย่าไปแสดงออกนะเว้ย ว่าแกน้อยใจอ่ะสำหรับฉันน่ะเพื่อนสนิทยิ่งต้องรักษาเลยแก อะไรปล่อยได้ปล่อยแล้วไหนที่แกไม่ไหวจริงๆอ่ะแกค่อยไปปรับความเข้าใจกันโอเคไหม
เออแต่ว่า
เอาน่ะแกไม่ต้องคิดมากยังไงนั่นก็เพื่อนแกนี่
อืมเออคิดมากอ่ะ
อืม <laughs> ขอบใจพวกเธอนะ
เอาไอ้บอยมึงก็มาโรงเรียนนี่
ทำไมวะ
เอ้าทำไมมึงไม่มารับกูอ่ะกูมาสายเลยเนี่ย
ก็ มึงไม่บอกเองอ่ะ
เฮ้ยบอย
บอยฉันบอกว่าไง
อ่ะมีเรื่องอะไรกันนะแก
มึงเคืองอะไรกูปะเนี่ยไอ้บอย
เฮ้ยบ้า กูหยอกเล่น
โอ้ย
เอ้าแล้วทำไมมึงไม่มารับกูอ่ะ
เอ้า ก็เมื่อคืนกูเห็นมึงลง story กินโซจูอ่ะปกติเวลามึงแดกเหล้ามึงจะไม่มาโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
เออว่ะโทษทีเพื่อนกูนอนน้อยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามาจะเรียนแล้วมานั่งมานั่ง
เออเอาดิ
อ่ะเดี๋ยวนะ เมื่อคืนแกลง story ในไหนอ่ะ
อ๋อไอจีอ่ะ
ฉันก็ follow แกไปแล้วนี่ทำไมไม่เห็นอ่ะ
อ๋อเราลงใน close friend อ่ะ อืม
นี่แล้วทำไมไม่เอาฉันเข้า close friend อ่ะ
เอ้าเราสนิทกันก่อนดิ
เห็นไหมแกฉันบอกแล้ว
ไม่ต้องคิดมากแล้ว
คุยอะไรกันอ่ะ
เออป
เออเออ
เปล่านี่
เออพวกเรามาแลกไอจีกันดีกว่าเนาะมามามา
เอาเดียวดิ
เอาเดียวเดียวดี
มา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 
มันเกี่ยวแล้วไงอีโม
โธ่ไอ้เมียว
อะไร
เมื่อไหร่มึงจะชนะผู้หญิงคนนี้เนี่ย
มันเก่งอ่ะ
โอ้โห
ก็มันกากอะพี่
เอ้า
ไอ้เหี้ยนี่ขี้บัฟนะพอพอชนะนี่ขี้ล้อนะมึง
เออ
ไอ้ห้าเขาตบเลยชะนีเอ้ยไม่ใช่ ขอโทษขอโทษไม่แจ็คถามจริงนะปกติเนี่ยผู้หญิงคนชราเด็กคนพิการคนทารกเนี่ยมึงเก่งจริงทำไมคนนี้มึงแพ้
คนนี้ยกยกก็จะเป็นคนนี้ไงคนนี้มันเก่งเกินอ่ะลองมาสู้ดูไหมล่ะ
อ๋อคือคือพอแบบแพ้ผู้หญิงแล้วมึงก็แอคแนวนั้น
ลูกพี่ลองมาเล่นดู
ไม่เอาไม่เล่นนะเดี๋ยวกูแพ้
พี่ลองเล่นเลย
ไม่เอา
เอาพอกันแน่เลย
ไม่มึงด่ามันดิ
ด่าด่าด่ายังไงอะ
ไอ้เมียวขายข้าวผัดด่าไป
ไอเหมียวไข่เขาผัด
ข้าวผัด
อะไรนะ
ข้าวผัดบูด
ต้องข้าวผัดบูดด้วยเหรอ
เออมันคาเม่มันผัดไม่อร่อยหรอก
อ๋อ
กูเคยไปกินในท้องเสีย ด่ามันแล้ว
เออ
มึงไปไปบีขี้แบบไม่อยากบูลลี่คนหรืออะไร
เออ
<laughs>
คืออะไร
เสียงไม่ออกเสียงไม่ออก
เอาเอา
อ๋อ
แค่ด่ามันเอง
ขออีกที
เอาเอาโอ้โห มึงลืมเนี่ย
ความจำไม่ค่อยดี
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คมึงด่ามันกลับดิไอ้ควายไอ้ขี้ลืม
อืม ไอ้ควายขี้ลืม
โอ้ยด่าผู้หญิงวายด่า
เอาเอาเป็นไรล่ะไอ
อ้าว
ตัวเมีย
เหมียว
โอ้ อะไรอ่ะ
เอออย่าทะเลาะกันไอ้ควายไม่ไม่ใช่ลืมตัวไอ้แจ็คมึงไปดูตรงหน้าต่างดีว่าครูเบลเขาไปยัง
อ้าว ครับลูกพี่ เออแกน่าจะกลับไปนะลูกพี่หายห่วงได้เลย
เออดีกูจะได้ไม่ต้องส่งการบ้านไปกลับบ้านกัน
ไปลูกพี่
เฮ้ยลูกพี่
เฮ้ยอะไรเล่า
เอ้ยนั่นพี่สาวมึงนี่
เออ วันล่างมึงไม่ต้องเรียกกูลูกพี่ก็ได้นะ
เอ้าได้เหรอไอทีเพื่อน
โอ้โห สัตว์
แต่ ลูกพี่ผมรู้สึกคุ้นๆหน้าคนที่เดิมกับพี่โมอ่ะ
เอาก็พี่ชายใหญ่ไงที่เขามาเช่าบ้านอยู่ชั้นบนกูไง
อ๋อ
แล้วทำไมเขาต้องเดินไปด้วยกันอ่ะ
เออว่ะทางนั้นเป็นทางที่เคยมีข่าวลือนี่
ข่าวลืออะไรวะ
ก็ที่ ที่ตรงนั้นเขาชอบไอ้นั่นกันน่ะ
ชิปให้แล้วพี่เศร้ากูโดนล้อแล้วอีอ่ะรีบวิ่งสิ
เฮ้ย
เฮ้ยลูกพี่
ลูกพี่
พี่เศร้าฉัน
แก ฉันว่าวันนี้เขาไปแข่งกันนะ
อืม ไว้มาครับวันหลังก็ได้อืม
อ่ะเดี๋ยวแก
หืม
ทำไมแกอยากมาคัดฟุตบอลอ่ะ
อ๋อ เราอยากเป็นนักบอลน่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะทำไมอยากเป็นอ่ะ
<laughs> ก็ คือตอนเด็กๆเราอ่ะคือพ่อ
พี่ชายใหญ่
เฮ้ย
มึง
เฮ้ยไอหัวแดง
แกทำไรอ่ะแกทำไรอ่ะทำไรทำไรอ่ะ
ไอแจ็คหัวแดงมึง
เออ
เล่นแม่ง
จะทำ
อะไร
เลยไหมลูกพี่
อะไร
แบบแบบ
เล่นแม่งเลยไหมเล่นแม่งเลยไหม
รออะไร
ใจเย็นใจเย็นก็ไอ้ซองพวกมึงใจเย็น
ชื่อแจ็คไม่ใช่ชื่อสอง
ไอ้สัตว์ กูรู้แล้วมึงว่ามึงชื่อแจ็คถูกกระทืบแม่งเลย
มีรายการว่างมากเหรอ
แล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้ซ่องคน
นั่นดิ
มาดึบกันหรอมาดึบกันหรอ
ฮะ
ใช่ไหม
หืม
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะฉันพาลูกเขามาคัดบอลโรงเรียนแต่เขาไม่อยู่กันเลยจะกลับแล้วมาใหม่เนี่ย
อือหือ
อะ
โอ้ยลงอก
โอ้โหโทษอีไมกูที่ต้องลงโอ้
เขา
นี่กลับกันเลยปะ
อืมไปดิ
ไป
เออเดี๋ยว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 ครับพี่เดี๋ยวเขา <coughs> เก็บมาเก็บมา
อ๋อ อ๋อ
เออคือว่าเออพี่ช่วยรับ add หนูในเฟซได้ไหมอะคะ
หึเราแอดมาเหรอ
ค่ะ
อ่ะ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปรับให้โทษทีนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
เฮ้ย
อ้ายโว้ย
พี่
เหี้ยเมื่อคืนก็กินโอ้ย
โอ้ย แบบ
โอ้ย
พี่ผมเศร้าอ่ะ แบบเศร้ามากช่วงเนี้ย
เศร้าช่วงนี้อะไรเมื่อกี้มันยังดีได้อยู่เลย
แย่ เอ้า
ไอ
ยังจะตีกูอยู่เลย
ก็
เออเป็นโฟคิงเมื่อกี้
ตอนนี้ ตอนนี้มันเศร้าแล้วอ่ะ
เศร้าเฮียอะไรล่ะเวด้าแม่มึงไง
ไม่ใช่
เยี่ยมแมว
ก็ เอา
เอา
โห
เอ้า
ยอกยอกยอก
แม่ใครชื่อเหมียวนะ
ฮะ
อืม
เอา
แม่ไอหัวฟ้าเนี่ย
อ๋อ อ๋อไอเหมียว
เออมึงชื่ออะไรนะไอหัวฟ้า ไอหัวฟ้ามึงชื่ออะไรนะ
ชื่อแจ็คครับ
แจ็คโอเค ได้
ครับ
อ่ะเป็นไรนะแจ็ค
เคน้องเหมียว
เออ อ๋อก็ไม่ดิพี่เขาแบบเขาไม่ช
ไม่ใครไม่วะ
ก็
เอา
อ๋อไอเด็กข้างไข่
ไอ้คนนึงอ่ะ
ไอพี่ชายไอ้ไอเด็กค้างไข่ที่มันอยู่ค้างกระโปรงผมอะไอหัวชมพูอะเออ
มึงอะนะ อ๋อ หัวชมพูนะ เออทำไมอะ
ใช่ เขาผมชอบเขาแต่เขาไม่ชอบผมอ่ะ แบบ
เอ้ามึงชอบกันเหรอ
ผมชอบเขาแต่เขาไม่ชอบผมอ่ะ
เอ้าแล้วมึงได้บอกไหมว่ามึงชอบเขาหรือยังไม่ได้บอก
เออ
ไอ้คุยมึงไม่บอกเขาไปล่ะ
ยัง
ไอสัตว์กูใกล้ตัวกูยังไม่รู้เลย
ก็เขาเหมือน เหมือนเขาชอบผู้หญิงอ่ะพี่
ชอบผู้หญิงเหรอ ก็เรื่องธรรมดา
อืม
เออเจอ
ดิช่วงนี้
เพอเจอไอ้หมามันชอบวิ่งไหนไงมันมีไข่เออไม่ใช่มัน มันสวย
อ้าว
perfect เฮ้ยแต่ผมก็ ผมก็เริ่มคิดนะว่าพี่โมเนี่ยอาจจะชอบผู้หญิงเหมือนกันเพราะแกไม่เคยมีแฟนเลยอะแกอาจจะกลัวผู้ชายไง
ทำไมอ่ะ อย่างนี้ชอบผู้หญิงและไอ้ไม้
โอ้
ผมเป็นเหี้ยเลย
ศัตรูหัวใจ
ทำไม พี่เป็นอะไร
ไม่นะ
เออศัตรูหัวใจเนี่ยศัตรูมันเป็นเนื้อ
เออ
มันเป็นซุป
อาซุป
เออไม่กิน
ศัตรู
ไม่ได้ละ
อ่า
อ้าว
เอาแล้วมึงใครเนี่ย
เอาเอา
อ่ะ
อ้าว
มึงมาบ้านเขามึงไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ใครอ่ะ
มาบ้านกูแล้วบอกมึงใครเนี่ย
เออไอทีไอแจ็คไอเนี้ยไอบอยเพื่อนกูเอง
อ้าว
อ๋อสวัสดีครับไอ้บอย
อ้าวสวัสดีครับพี่บอย
อ่า
พี่มึงเรียกเขาว่าพี่สิ
เรียกเป็นเพื่อนเลย
อ๋อ
พี่
อ๋อไม่รู้
ไอ้
ผมขอโทษครับพี่บอย
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
โอ้ยก็ผมเห็นผมเห็นพี่ชายใหญ่เขาเรียกไอ้บอยผมก็เรียกตามไง
โอ้
ไม่
ขอโทษ
เรียกตาม
มึงก็เรียกเขาว่าพี่สิเพื่อนกัน
ผม เป็นเด็กซื่อๆไงผมไม่ได้ซื่อ
ผมมึงก็ซื่อเกิน
กูรุ่นพ่อมึงเลย
ๆอืม ใช่
อันนี้กินเลยไหมเนี่ยหรือยังไง
เออ
ตั้งแต่มึงพูดถึงใครนะไอ้คิงคิงคิงเนี่ยใครเนี่ย
เอา
คิงอ๋อคิงพ่อมัน
พ่อกูไอ้สัส
อ๋อคิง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 
บอยอะไรมึงเนี่ย พ่อกู
อ๋อ
ใจเย็นนี่รุ่นพี่
อ๋อแล้วที่อ่ะ อ่าอัน
อ๋อคือพี่ชายใหญ่ตอนมึงคุยกับมันเนี่ยมึงก็คุยแบบคุยกันเรื่องพ่อกูว่าไอ้คิงอะ
เขาชื่ออะไร
ไม่ใช่พวกลุงคิง
คิง
เฮีย
เออ
คิงคิงคิง อ๋อขอโทษ
ไอ้สัตว์นี่เหมือนมึงอยากวอนตีนเนาะ
โอ้โห
มึงเห็นกูเป็นพี่ชายใหญ่มึงเห็นกูเป็นหน้าแก๊งเปล่า
ขอโทษเขา
เอ้น้องนี่มันชื่ออะไรนะ
ที่นี่ทิ้นกู
อันนี้อันนี้ชื่อชื่อแจ็คแม่ชื่อเหมียว
โอ้
เออไอ้เหมียวไอ้
เอ้แล้ว
อ้าว
เหี้ย
ไม่ไม่ไอ้คิงอ่ะ
ไอ้คิง
คิงกับพ่อกู
<laughs> ชื่อทีอันเนี้ยพ่อมันชื่อคิง
กูชื่อที
อ๋ออ๋อน้องทิง
โอ้อ๋อคือมึงแทนกูว่าแทนชื่อกูเป็นชื่อพ่อกู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกทิงเดี๋ยวเรียกทิงก็ได้ทิง
เออไอ้คิง เออทิงทิง
ทิ้ง
ทิง
โถ่ไอ้เหมียวเขาผัดบูดเพราะมึงเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้นั้นแน่เลยว่ะไอ้บอยที่เราไปกินข้าวผัดร้านนั้นน่ะใช่ป่าวะ
โอ้โหกูว่าอยู่ยังใส่หนอนอ่ะ
อ้าว
<laughs> ร้านเจ๊เหมียวแน่เลย
โอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
พวกพวกพวกพี่เป็นพวกขี้บูลลี่เลยไง
ไม่ไม่ได้บูลลี่
ฮะไอเหมียวคำพูด
บูลลี่
กี่นาที
<laughs> มึงไปล้อ
อ้าว
ก่อนมึงมึงว่าเขาว่าไงนะไม่กี่นาทีเขาว่าไงนะ
มันทำไมล่ะ
โอ้คิงคิงคิง
เฮ้ย ไอสัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงออกแก๊งกูไปเลยมึงไปเดินกับไอ้ไอ้เป้งเล่นขายาวเลยสัตว์
ขอโทษขาว
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้พวกมึงยังยังเศร้ายังอะไรยังอยู่เลยอันนี้มาติงตองอะไรอีกแล้วเนี่ย งงหมดแล้ว
ไม่เป็นไรนะน้องเหมียวนะไม่เป็นไรนะ
โอ้เอาไอ้บอยเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
มานี่มึงก้มก้มก้มมานี่
อ๋อ
อ๋อทีนี้ก็ก้มไปเขาแก๊งเราอย่ายอมคนง่ายสิ
อ๋อโอเคครับโอเคครับคิงครับโอเคครับคิง
เอาไหนก้มดิ
สัก
ไอ้เหี้ยอ๋อคือคือปีนเกลียว
โอเคก็คิง
อ๋อขอโทษครับลูกพี่
นี่ไงปีนเพราะแบบนี้ไงไอ้ไม้เลยไม่ชอบมึงไงไอ้ควาย
เออเออ
โอ้ขอโทษครับ
ไม่ไม่ได้ชอบผู้หญิงหรอกเขาไม่ชอบมึง
ไอ้เขาชอบทุกคนยกเว้นมึงไงเพราะ
โอ้โห
ไม่เขาชอบเหมียว
มึงมันหน้าเหี้ยสันดานหมาเกิดมาแม่
เออเขาชอบเหมียว
เขาชอบเหมียว
ไม่รักไอ้เกิดมาแม่ให้แม่เจ็บปีฟรีไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ไอ้คิงฟังก่อนเขาชอบเหมียว
โอ้ไอ้บอย
ทีทีที
บอย
น้องทีน้องทีฟังก่อนน้องทีฟังก่อน
อยาก ผมอยากเคารพพี่มากเลยนะแต่วันนี้พ่อตาย
โอ้
แรงไปแรงไป
ยอกยอกเอ้ยเราเปลี่ยนเรื่องเถอะเรามาคุยกันเรื่องชิวๆดีกว่าอย่าอย่าด่าพ่อแม่เลยจอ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 ย
อ๋อ
จอยจอยจอย
คิงไอ้คิงเพิ่งตามไปเมื่อกี้
ครับ
จอยจอยจอยแม่บอกมึงรู้ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ก็เนี่ยในสลิปมันมีเนี่ยกูดูตรงเตียงเมื่อกี้
ขยันส่องนะมึงเนี่ย
ตาแบบตาแบบ เอากินดิรอเฮียอะไรเย็นแล้วเนี่ย
เอากำลังจะกินเนี่ย
แดกดิ
อ่า
ฮะ
แคสโนมาซิมา
อะไรนะบอยเมื่อกี้เรียกกูวะ
เปล่า
เอาไม่ได้เรียกเหรอ เออว่ะเฮียกูอยากมีรถแล้ววะเอาไงดีวะ เฮียขี้เกียจเดิน
ซาลาเปาซาลาเปา
เอาไงดีวะกูซื้อมอเตอร์ไซค์ดีปะ
เอาดิ
ซื้อไปเลย
เดี๋ยวกูพาไปซื้อ
หึ เอาไหมพรุ่งนี้ไหม
ไปดิไป
ได้ไปเดี๋ยวกูไปซื้อมอเตอร์ไซค์
ผมออกแล้วพรุ่งนี้ผมออกคันหนึ่งพร้อมพี่เลย
ไอ้โทรหาพ่อด้วยให้
ค่ะเท่าแก่ ขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อะ
เฮ้ยฉันสะดุดตาเธอตั้งแต่เห็นเธอฟอร์มาอ่ะถ้าเราได้คุยกันฉันจะไม่ให้เธอรอนานโอเคบอกเลยว่าพี่โคตรคลั่งน้องยิ้มที่ทำพี่โคตรบ้าถ้าน้องได้ฟังเพลงของพี่ยังไงน้องต้องยกหน้ารู้เอาไว้ด้วยว่าเพลงนี้พี่แต่งให้เพราะโคตรคลั่ง กูเริ่มจะบ้าทำยัง
สวัสดีครับคุณผู้หญิงสนใจให้ผมไปส่งไหมครับ เออ
<chuckles>
อ่ะ
ไปดิ
อ่ะแต่ไม่คิดจะอึ้งหน่อยเหรอ
อึ้งเลยอ่ะ <chuckles>
โอ้ ช่างเถอะแล้วกินอะไรยังอ่ะ
ยังเลย
ไปไปกินข้าวกันเถิด ร้านข้างหน้า
ไปร้านไหนอ่ะ
นี่ร้านข้างหน้าเนี่ยใช่เอ้ยทำไมเลิกงานไวจังอะ
ข้างหน้าเหรอ อ๋อ วันนี้เหรอวันที่ลูกค้าน้อยอ่ะเท่าแก่ก็เลยให้เลิกวันไวใช่
อ๋อ โอเคร้านนี้ละกันนี่เคยมากินยัง ก็น่าจะไม่เคยแหละมั้งอยู่เมืองนี้
ก็ก็ เคยสิเคย
แล้วแต่ร้านนี้เอ้ามันเคยเป็นข้าวผัดไม่ใช่เหรอร้านนี้ทำไมเจ๊งแล้วเหรอ
อืมมันเอ่อรสชาติมันก็
ไม่อร่อยเหรอ
อย่าเลย
ใช่ใช่ร้าน
กินแล้วท้องเสีย
ใช่ร้านเจ๊เหมียวไหม
นายอยากลองไหมอะ
ใช่ร้านเจ๊เหมียวไหม
อ้าวนายนายรู้จักด้วยเหรอ
เอ้าเหรอไม่มีอะไรไปเถอะสั่งเถอะ
อ๋อโอเค
<laughs> ร้านเจ๊งแต่แล้วสั่งเลยกินอะไร
หาที่นั่งก่อนไหม
อ่ะนั่งนั่งนี่แหละนั่งตรงนี้ใช่เดี๋ยวสั่ง
แล้ว
อ่ะเอางี้เธอจะกินอะไรเดี๋ยวเราไปสั่งให้
อะไรดี งั้นกิน ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว โอเคน
อืมก๋วยเตี๋ยว
น้ำเครื่องดื่มคุณผู้หญิงทานอะไรครับ
เอา อยากกินอืม งั้นขอเป็นน้ำอะ
โอเคน้ำเปล่า <laughs> อ่ะเอาอะไรอ่ะ
น้ำโค้กน้ำโค้กน้ำโค้กอะ
โอเคน้ำโค้กโอเค ลุงครับ ว้ายอิ่มเป็นไงอิ่มไหม
อิ่มดีอิ่มอิ่มอิ่ม
โอ้ยคุ้มเนาะแต่ไม่แต่เราคืงใจไงว่าแบบเราอยากกินข้าวผัดอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ โอ้ยอย่าลองเลยไม่ดีหรอก
<laughs> ทำไมอ่ะ มันมันดูน่ากินมากเลยนะ
โอ้ย มันเสียตังค์ฟรีเปล่าๆไม่ไม่ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
เราเคยเห็นอยู่อ่ะ แล้วเธอเคยกินกี่ครั้งข้าวผัดร้านนั้นอ่ะ
เอ่อแค่คำเดียวก็ไม่อยากกินต่อแล้วอะ
โอ้โห อ่ะงั้น
<chuckles>
งั้นแยกเลยไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนพร้อมกันไหมเพราะว่าเรามีรถละ
อืม
อืม
อืมก็ได้ก็ได้ก็ได้งั้นนายก็อย่าตื่นสายแล้วกัน
งั้น ไม่สายหรอกก็เดี๋ยวเนี่ยมากินข้าวกับพ่อพ่อเธอไง
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคโอเคงั้นเจอกันเจอกัน
งั้น โอเคเจอกันเจอกันโชคดีโชคดี
โอเค
เอ้าแล้วทำไมประตูมันเปิดไปวะ ก็ปิดแล้วไม่เหรอตอนออกมา อะไรวะอะอะไอ
เยอะเยอะ
ไอไอบอยอะไรมึงเนี่ย
ดี คือคือ
เออแก
คือคือ
ฉันลืม
อะ
อะ
เฮ้ยฉันสะดุดตาเธอตั้งแต่เห็นเธอฟอร์มาอ่ะถ้าเราได้คุยกันฉันจะไม่ให้เธอรอนานโอเคบอกเลยว่าพี่โคตรคลั่งน้องยิ้มที่ทำพี่โคตรบ้าถ้าน้องได้ฟังเพลงของพี่ยังไงน้องต้องยกหน้ารู้เอาไว้ด้วยว่าเพลงนี้พี่แต่งให้เพราะโคตรคลั่งเฮ้อกู เริ่มจะบ้าทำยังไงได้ก็เพราะน้องตรงสเปคไม่มีที่ติเพราะว่าน้องโคตรจะเป๊ะแค่รอยยิ้มที่ส่งมาก็ทำเอาใจจะเละแล้วถ้าพี่จีบน้องพี่จะจีบติดไหมอ่ะแล้วถ้าพี่หึงน้องพี่จะมีสิทธิ์ไหมอ่ะแล้วสมมติว่าเราสองคนเป็นแฟนกันแล้วก็อยู่กันนานๆมันจะเป็นไปได้ไหมอ่ะ
ลองเข้ามามองกันได้ไหม ลองเข้ามารักกันได้ไหม รักเธอ ฉัน ชอบเธอ ไหนฉันก็รักเธอ ไม่มีวันไหนฉันไม่ชอบเธอ ความรักที่มีฉันนั้นไม่เคย รู้ตัวอีกทีฉันนั้นรักเลย
น้องไม่ต้องกลัวพี่เป็นคนไม่ใจดำอยากเจอน้องแต่ทำไมน้องอยู่ไกลจังพี่มีอะไรอยากจะบอกอีกหลายอย่างพี่จะพูดให้กระจ่างเพราะงั้นน้องตั้งใจฟังพี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอดภัยใครมาทำอะไรน้องพี่จะซัดหน้าให้มันออกไปและไอ้จินนั่นมันเป็นใครว่าก็เฉยๆนะไม่มีใครหึงน้องอยู่พังงาพี่อยู่กรุงเทพก็ไม่ไกลนะเพราะพี่ใจถึง
ลองเข้ามามองกันได้ไหม ลองเข้ามารักกันได้ไหม รักเธอ ฉัน ชอบเธอ ไหนฉันก็รักเธอ ไม่มีวันไหนฉันไม่ชอบเธอ ความรักที่มีฉันนั้นไม่เคย รู้ตัวอีกทีฉันนั้นรักเลย ไม่ว่าวันไหนฉันก็รักเธอ ไม่มีวันไหนฉันไม่ชอบเธอ ความรักที่มีฉันนั้นไม่เคย รู้ตัวอีกทีฉันนั้นรักเลย